ทำไมต้องนั่งสมาธินะเป็น วันตอนที่3นะ การนั่งสมาธินะต้อง ใช้เวลานะ ฝึกฝนนะบางคนก็วันละ5 นาที10 นาที นะ นั่งสมาธินะโดยการ นะเรานั่งขัดสมาธินะมือขวาทับมือซ้าย แล้วก็กำหนดสติรู้ตัว แล้วกำหนดลมหายใจ เข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะ การฝึก สมาธินะ กายก็นั่ง ใจเป็นชีวิตภายในนะลมหายใจ นะเป็นการ ให้จิตเราสงบนิ่งนะสงบอยู่กับลมหายใจ นะเมื่อเรา ทำไปเรื่อยๆนะต้องใช้เวลานะ ฟังเหมือนจะง่ายนะ แต่ทำก็เหมือนจะยากนะ เพราะจิตใจของเราเนี่ย มันบังคับยากบางทีนั่งสมาธิมันก็มีความคิด นะมันก็นึกเรื่องโน้นเรื่องนี้นะทีนี้เราก็ ยังมีสตินะโดยการกำหนดสติไว้กับลมหายใจชีวิต อีกชีวิตอยู่ที่ภายในนะจิตใจของเรา นะมันหายใจเข้าหายใจออก ชีวิตที่สงบ นะ ลมหายใจที่สงบเบาสบายนะ มันไม่มีอะไรนะ มันไม่ได้คิดมันวางความคิด มันรู้ตัวมีสติไม่หลับอยู่กับลมหายใจนะ นี่คือชีวิตภายในของเราหรือจิต ของเราที่มันสงบเบาสบายนะที่มันหนักก็เพราะว่า ใจมัน มี มันเป็นนู่นเป็นนี่ เป็น เราเป็นชื่อของเราแต่พอเรามานั่ง ฝึกสมาธินะเพื่อให้เข้าใจชีวิตที่อยู่มันภายในของเราคือลมหายใจเข้าหายใจออกนะมันก็สงบเบาสบาย นะชีวิตของผู้ปฏิบัติผู้เจริญสติเจริญสมาธินี่นะ มันก็ได้เกิด สติปัญญานะ คิดเห็นความเป็นจริงนะระหว่างภายนอกกับภายในมันอาจจะแตกต่างกัน อย่างที่เรานั่งสมาธินะจิตใจเมื่อสงบความคิดไม่มีนะ จิตกายภายในเราใจเราก็ เบาสบายนะมันว่างจากอารมณ์ นะก็เลยทำไมต้อง นั่งสมาธินะมันเบา ภายในมันสงบ มันดูลมมันก็ไม่มี ชีวิตภายในมันไม่ได้ใช้อะไรนะ มันไม่ได้ใช้เงินนะมันไม่ได้ใช้ อะไรต่างๆที่เราใช้ นะกับภายนอกนะกับกายนี่มัน ชีวิตของเรามัน ภายนอกกับภายในนี่มันอาจจะดู นะแตกต่างกันนะ แต่เมื่อเราดังไปฝึกปฏิบัติไป นะหลายวันหลายเดือนเป็นปีนะฝึกทำจริงๆ ทำทุกวัน เราก็ค่อย มองเห็นว่าใจพิจารณาจิตลมหายใจของเรา นะมันเบา นะมันไม่มีตัวมีตน หมายถึงว่าตัวตนในที่นี้คืออารมณ์ ความ โลภหลง ยึดมั่นนั่นนะคือตัวตนนะ แต่ตัวจิตที่เป็นตัวตนนี่มันก็มีอยู่นะที่มันเบานั่นแหละที่มันสงบนะเราก็นั่งไปแบบนี้ทุกวันทุกวัน นั่งแล้วก็ ให้พิจารณานะให้เห็น ให้พิจารณาให้เห็นให้รู้ให้ได้ความจริงนั่นแหละนะเห็นคือเห็นความจริงว่าใจข้างในเราเนี่ย ถ้าเราปล่อยเราวาง มันก็จะเบานะชื่อ ก็ไม่มีลมหายใจเข้าไปก็ไม่มีชื่อ นะอาจจะไม่เห็นเป็นรูป หน้าตาก็อาจจะไม่เป็นเหมือนกายข้างนอกนะเพราะลมมันเบา มันสะอาดมันสะอาดนะ แต่ตอนนี้เราก็ค่อยพิจารณาไปก่อนนะแต่คนเรา นะบางทีมอง ด้วยตาอย่างเดียวนะถ้าเราไม่ลองทำนะลองปฏิบัติลองนั่งสมาธิแล้วลองดู ใจดูลมหายใจของเราเนี่ยนะ ถ้าเราไม่ทำเองเราก็ ยังไม่เห็นนะหรือยังไม่ได้รู้ไม่ได้ดู ด้วยรู้ตัวว่าลมนะมันหายใจเข้าไปกระทบ ร่างกายจมูกตรงไหนลงไปยังไงนั้นมันว่างมันเบามันออกไปเข้าแล้วก็ออกมันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้นะ <coughs> นะ ทำเป็นเดือนเป็นปีนะกว่าจะ พิจารณากว่าจะมี ความ ละเอียด ลึกซึ้งนะ เนี่ยคือการ ได้กับการนั่งสมาธินะไม่ใช่ว่าได้วันสองวัน รู้ นะได้ยินได้ฟังก็รู้และเข้าใจ แต่ใจที่สงบที่อยู่ข้างในนะ พอจริงๆความรู้สึกแล้วมันสงบไหม นี่ตัวนี้ตัว ทดลองทดสอบจิตใจเราข้างใน ทดสอบว่าเรา เมื่อ เจอความจริงจากภายนอกนะเมื่อลืนตื่นขึ้นมา จากสมาธิเนี่ย เมื่อมีการกระทบมาใจเราจะรู้สึก ร้อนโกรธ อยากได้ ลุ่มหลง โลภ มันมีเส้นตรงไหนของมันนะ ตรงไหนไม่โลภตรงไหนไม่โกรธตรงไหนไม่หลง นะมันก็มีเส้นระหว่างนะพอดีกับเกินพอดีเกินไปนะก็ค่อยเป็นเรื่อง ละเอียดขึ้นไปอีกนะ แต่ตอนนี้เรานั่งไปนะนี่ฝึกกันหลายเดือนหลายปีนะ แต่เวลาพูดนี่ ฟังแล้วมันก็เหมือนจะง่าย แต่เวลาปฏิบัติเรื่องของจิตปฏิบัติจิตรู้สึกจริงๆนะ มันจะยากนะต้องฝึกมันต้อง ฝึกฝนให้มันลองทดสอบได้เห็น ด้วยตานะได้ฟังด้วยเสียง นะ ได้กลิ่นรสลิ้มรสนะ มันเป็นยังไงความจริงนะเมื่อเจอแล้วมันจิตใจความรู้สึกนะที่เป็นเราบอกว่าดูลมแล้วมัน เบามันสบายแต่พอเกิด ออกมาชีวิตภายนอกนะได้เจอสิ่งต่างๆนะ ผู้คนมากมายสังคมแตกต่างศีลแตกต่างธรรมะแตกต่าง แล้วเราตัวเราจิตใจเราจะเป็นอย่างไรนะทีนี้คือที่บอกว่าบททดสอบของจิตใจนะแต่มันจะอยู่ภายในนะ เมื่อเราได้จากการฝึกสมาธินะ ชีวิตภายนอกนะความเป็นจริงที่มองเห็น แต่ความจริงถ้าเราฝึกได้ภายในที่มันสงบนิ่ง นะชีวิตภายนอกเราต้องดิ้นรนนะหาอยู่หากิน นะมีทรัพย์เพื่อมาเลี้ยงชีวิตเลี้ยงกายสังขารดูแล นะต้องดิ้นรน นะเพื่อหาอาหารมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงร่างกาย ให้มันเติบโตขึ้นมา มีทรัพย์ให้มัน บันดาลความสุขนะ ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคนะเสื้อผ้าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งจำเป็น แต่ชีวิตภายในนะเรื่องของจิตใจเนี่ย นะ มันสงบมัน แตกต่างกับภายนอกนะแต่เราก็ต้องฝึกไว้นะเพื่อวันหนึ่ง นะชีวิตของเราที่มันอยู่ภายในนะลมหายใจชีวิต จิตของเราเมื่อมันออกจากร่างกายเนี่ย นะ มันมีความว้าวุ่นอย่างไรนะ นี่นะมันมีความว้าวุ่นในจิต นะมันมีความ อาลัยอาวรณ์ นะ ใจมันเกิดอาลัยอาวรณ์เรื่องต่างๆนะตามที่เราลองดูว่าใจของเราข้างใน ชีวิตข้างใน มันสงบหรือยังนะหรือมัน กำลัง ทำอะไรอยู่ หรือบางทีใจข้างในสงบ ข้างนอกอาจจะดูไม่สงบนะเพราะข้างนอกยังมีร่างกายนะต้องดูแลรักษา นะ ให้ได้อยู่ได้กิน นะ ได้ทำ สิ่งต่างๆนะ ตามเหตุ ตามที่ควรจะทำ ไม่ให้เป็นทุกข์เป็นร้อน นะไม่ได้ทุกข์ใจไม่ได้ ร้อนอกร้อนใจนะ ถ้าใจมันสงบ นะมันก็รู้ว่า ใจมันไม่ร้อนใจมันไม่วิ่ง นะมันเข้าใจ แต่กายมันวิ่งมันทำ จิตมันนิ่งสงบ เพราะสิ่งที่เอาไปได้นะ เมื่อวันเราละ ร่างกายไปนะไม่ใช่บ้านนะ ไม่ใช่รถ นะหรือไม่ใช่ เสื้อผ้าที่เราใส่นะ หรือสิ่งต่างๆที่เรากำลังสร้างไว้นะเราก็เอาไปไม่ได้ นะมันออกไปแค่ลมหายใจจิต จะมัน จะเบาหรือจิตที่มัน ผูก หน่วงรัด ผูกมัดไว้ใจผูกไว้กับอะไรนะมัน สิ่งนี้ต่างหากนะที่เรา ควรจะเรียนรู้นะจิตใจของเราภายในนะได้จากการประพฤติปฏิบัตินะพูด ไวพูดง่ายเสร็จไม่นานไม่กี่นาที นะ ฟังและเข้าใจ แต่ใจความรู้สึกเนี่ย มันจะทำได้ไหมเนี่ยข้อที่เราควรจะประพฤติปฏิบัติจิต ปฏิบัติใจภายในนะจิตของเรา อันนี้คือส่วนที่ได้จากการฝึกสมาธิอีกนะ ได้ทั้งนอกได้ทั้งใน นะ อันนี้ก็เราลองทำไปดูนะ เมื่อใจมันอยู่ในกายมันอยู่นอก คนก็มองด้วยตาภายนอก ใจที่มันฝึกภายในเนี่ย ใช้ตามองไม่เห็น มันก็ต้อง ใช้เวลานะเรียนรู้ของมันไปนะ มองด้วยตาอาจจะไม่เป็นจริง นะบางทีเขาดิ้นรน นะต้องต่อสู้แต่ใจเกิดสงบก็เป็นไปได้ นะก็เลยอย่าเพิ่งมอง แค่ตาอย่างเดียวใช้เวลานะ การเวลา ฝึกฝนจิตใจของตัวเองไปเรื่อยๆนะ เข้าใจแต่ไม่เข้าถึง คือความรู้สึกภายในนะมันไม่สงบมันไม่เข้าถึงความสงบ มัน จิตมันไม่รู้สึกสงบนะมันก็เลยแบบเข้าใจแต่ไม่เข้าถึง เหมือนการปล่อยวางนะพูดปล่อยวาง แต่ใจข้างใน มันได้วางได้ปล่อย หรือว่ามัน มีอะไรอยู่นะที่เป็นของใจของเขา นั่นก็คือยังไม่ได้วางไม่ได้ปล่อยในใจ นะ แต่ปล่อยวางในใจแต่ก็ทำงานอยู่ภายนอกเราก็พิจารณาไปนะ วันนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งเวลานะการได้จากการฝึกปฏิบัตินั่งสมาธินะมันก็ถามได้อะไรมาก คนปฏิบัติ ได้ ปฏิบัติทำทุกวันเขาก็จะได้นะคนไม่ปฏิบัติไม่ลองทำไม่ฝึกฝน ก็ไม่ได้นะเหมือนเราไม่ได้ทำก็ไม่มี นะไม่ได้สิ่งนั้นเพราะเราไม่ลองทำเราไม่ได้ฝึกไม่ได้เรียนรู้มันนะ ก็เลยต่างกัน นะบางคนก็สงสัยในการนั่งสมาธิมันจะไป ได้มีเงินได้มีทองได้ยังไงนี่คือ บาง นะก็เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะตอนนี้เดี๋ยวก็พูดต่ออีกนะ มันเป็นเรื่องที่ ซับซ้อนสลับซ่อนอยู่นะ มันเรียนที่มีสองหน้านะมองด้วยตา แต่ไม่เห็นที่ใจนะมันมีอยู่ข้างในนะใจการฝึกสมาธินั่นนะมันจะใช้ตอนไหนใช้ให้เรามี สติปัญญาคิดเป็น แล้วก็ควบคุมอารมณ์ ควบคุมกิเลสของเราได้นะ อันนี้ก็พอเป็นแนวทางพอสมควร นะก็ขอ ยุติไว้แค่นี้นะ ทุกท่าน มีสติมีปัญญาในการเจริญสมาธิ เพื่อดูแล รักษาตัวเองนะ ก็เจริญสุข